สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับวันนี้ 27 เมษายน 2565 ครับเที่ยงเศษๆครับ สำหรับคลิปนี้จะนำเรื่อง รัฐบาล จะเพิ่มเงินพิเศษให้ผู้สูงอายุ 6 เดือนครับ รายละเอียดฟังจากโฆษกรัฐบาลแถลงข่าวเมื่อวานนี้ครับแถลงเมื่อวันที่ 26 เมษายน 65 เป็นการแถลงข่าวผลการประชุมคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องการเพิ่มเงินพิเศษให้กับผู้สูงอายุ 6 เดือนครับรายละเอียดเป็นอย่างไร ฟังครับ
ข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุนะคะที่อายุ 60 ปีขึ้นไป วันนี้คณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษให้แก่ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ สวัสดิการเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณ 2565 เฉลี่ย รายละ 100 ถึง 200 บาทนะคะก็จะ แต่ละช่วงอายุจะได้รับไม่เท่ากัน ผู้ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษในครั้งนี้ก็มีจำนวน 10.89 ล้านคนค่ะงบประมาณที่จะใช้คือ 8,348 ล้านบาทค่ะ เงินช่วยเหลือพิเศษให้แก่ผู้สูงอายุจะจ่ายให้ในช่วงระยะเวลา 6 เดือนค่ะตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายนปีนี้เพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบที่เกิด ผลกระทบด้านเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะอันนี้ก็เสนอโดยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อัตราเงินช่วยเหลือพิเศษค่ะจะจ่ายให้แบ่งดังนี้นะคะช่วงอายุ 60 ถึง 69 ปีที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตอนนี้อยู่แล้ว 600 บาทก็จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีก 100 บาทรวมเป็น 700 บาทต่อเดือนค่ะเฉพาะ 6 เดือนนะคะ สำหรับช่วงอายุ 70 ถึง 79 ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้ว 700 บาทก็จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีก 150 บาทก็เป็น 850 บาท ช่วงอายุ 80 ถึง 89 ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ 800 บาทต่อเดือนก็จะได้รับเงินในส่วนช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีก 200 บาทค่ะก็รวมเป็น 1,000 บาทต่อเดือน สำหรับช่วงอายุ 90 ปีขึ้นไปที่รับเบี้ยยังชีพตอนนี้อยู่แล้ว 600 บาทก็จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีก 100 บาทรวมเป็น 700 บาทต่อเดือนขอบคุณค่ะ
ครับ ในส่วนของคำถามของพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็ได้สอบถามท่านนายกมา